เอาละครับก็สวัสดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคอมและช่อง ProFile Channel วันนี้ก็จะมาสอนสร้างคอกม้ากันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เอาละครับสำหรับไอเทมที่ต้องใช้ในการสร้างคอกม้าก็จะมีไม้โอ๊ก stone slab ไม้โอ๊กแปรรูป บันไดไม้ รั้ว แล้วก็ประตูรั้วครับ อันดับแรกก็ให้เอาไม้โอ๊กนะครับ วางวางเป็นจุด mark ไว้นะครับ สูงสี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นก็เว้นระยะห่างตรงนี้ครับ สี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วางขึ้นมาสูงอีกสี่บล็อกนะครับ แล้วก็วางมาเว้นสี่ สูงสี่ แล้วก็เว้นสี่ แล้วก็สูงสี่นะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้แล้วครับ หนึ่งแถว ต่อไปก็ทำอีกหนึ่งแถวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เว้นสี่ สูงสี่ เว้นสี่ทุกช่องเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไป ตรงนี้ครับ ตั้งเสาขึ้นมาอีกหนึ่งเสาเว้นสี่ สูงสี่เหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้อีกหนึ่งเสานะครับ โอเค เมื่อได้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ให้นำ stone slab นะครับ วางปิดไว้เลยครับ สูงแค่ สูงแค่หนึ่งบล็อกนะครับ เมื่อวางเสร็จก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปใช้ stone slab เหมือนเดิมครับ วางทับข้างบนตรงข้างบนนี้นะครับ วางแค่หนึ่งบล็อกเหมือนกันครับ ก็จะได้เป็นช่องแบบนี้ วางเหมือนเดิมเลยครับ ตรงไหนมี stone slab ก็วางตรงนั้นไปเลยครับ เมื่อวางเสร็จก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ให้ใช้ไม้โอ๊กแปรรูป วางไว้ตรงที่มี stone slab เหมือนเดิมครับ วางตรงนี้สูงสองบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ทำแบบนี้ให้ครบทุกบานเลยครับ จากนั้นให้ใช้รั้วนะครับ ปิดไว้ตรงหน้าต่างทุกช่องเลยครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำหลังคากันนะครับ ให้ใช้ไม้โอ๊กแปรรูปนะครับ วางตรงนี้สูงสองบล็อก อีกข้างหนึ่งนะครับ สูงสองบล็อกเหมือนกัน แล้วก็วางสูงขึ้นมาแบบนี้ครับ หนึ่งบล็อก แล้วก็วางยาวมาอีกสามบล็อก แล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลยครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ให้วางตามแบบยาวมาเลยนะครับ ต่อไปก็ให้ใช้บันไดวางกับหัวไว้ตรงมุมของหลังคานะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็วางมุมตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็วางมุมด้านล่างด้วยครับเมื่อวางเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปมาทำอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็วางเหมือนเดิมเลย โอ๊กแปรรูปสองบล็อก วางขึ้นมาหนึ่งบล็อก แล้วก็วางยาวมาอีกสามบล็อก แล้วก็วางให้เกินออกมาจาก กำแพงนี่หนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็วางตามแบบไปเลย จากนั้นก็ให้ใช้บันไดวางไปตามร่องเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้ อย่าลืมนะครับ วางบันไดกลับหัวไว้ตรงมุมของหลังคาด้วยครับ ส่วนตรงนี้ก็ปิดเป็นไม้โอ๊กไปเลยนะครับ แล้วก็วางหลังคา ตรงมุมตรงนี้ กับตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้รั้วไม้นะครับ วางปิดด้านบนตรงนี้เลยครับ เมื่อวางเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปใช้รั้วไม้เหมือนเดิม วางปิดไปเลยครับ ตรงนี้เว้นไว้สองบล็อกเพื่อใส่ประตู อันนี้ก็ปิดไปเลย นี่ก็ใส่ประตูนะครับ แล้วก็ใช้รั้วไม้นะครับ วางตรงนี้หนึ่งบล็อก เว้นสองบล็อกใส่ประตู แล้วก็วางรั้วไม้ยาวไปเลยครับ กั้นเป็นเขตของคอกม้านะครับ แล้วก็ใส่รั้วไม้ แล้วก็ใส่รั้วไม้นะครับ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำคอกม้า ส่วนการตกแต่งภายในก็สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากให้สร้างอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาแค่นี้ครับ บ๊ายบาย